ไปติดตามข่าวม็อบกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้สดๆร้อนๆเลยนะคะที่บริเวณเรือนจำพิเศษกรุงเทพค่ะสามแกนนำม็อบปลดแอกนะคะเขานำศาลพระภูมิเนี่ยไปทุบแบบแหลกละเอียดเลยนะคะเพื่อเป็นการเรียกร้องให้ปล่อยตัวทนายอานนท์นำพาแล้วก็คุณไมค์
ครับ
ระยองนะคะโดยเหตุเกิดเมื่อช่วงเย็นวันวานนี้นะคะที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพค่ะผู้ที่ไปปราศัยเนี่ยก็มีทั้งนางสาวจุฑาทิพย์สิริขันธ์หรือว่าอัวประธานสหภาพนักเรียนนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยหรือสนทนะคะพร้อมกันนี้ก็มีนางสาวภัสราวลีธนกิจวิบูลย์ผลแกนนำกลุ่มประชาชนปลดแอกนางสาวสุวรรณาตาเหล็กแกนนำกลุ่ม ยี่สิบสี่ มิถุนาประชาธิปไตยนายกรกฎแสงเย็นพันธ์หรือว่าปอพร้อมพวกจัดปราศัยกดดันให้เจ้าหน้าที่เนี่ยปล่อยตัวทนายอานนท์นำพาและนายพานุพลจาดนอกนายพานุพงษ์จาดนอกหรือว่าไมค์ ระยองอย่างไม่มีเงื่อนไขนะคะหลังจากศาลอาญาพิจารณาคำร้องขอถอนประกันตัวของตำรวจสน.สำราญราชแล้วตัดสินใจถอนประกันทั้งคู่ก่อนที่จะพามาคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพค่ะสอบถามนางสาวพัสราวลีนะคะระบุว่ามาทวงคืนความยุติธรรมให้เพื่อนๆพี่ๆของเราที่ถูกคุมตัวมาขังในเรือนจำนะคะทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ยคุกมีไว้เพื่อขังคนผิดแต่การที่ทั้งสองคนที่ออกมาพูดเพื่อให้รัฐบาลแก้ไขสิ่งที่ผิดเป็นการกระทำที่พึงทำได้ตามรัฐธรรมนูญกลับกลายเป็นสิ่งที่ผิดต้องจำโทษต้องโทษจำคุกแม้พวกเราต่างเคารพในคำตัดสินของศาลแต่ว่ามันยุติธรรมกับประชาชนผู้เป็นเจ้าของประเทศที่ออกมาพูดเพื่อประโยชน์ส่วนรวมแล้วหรือไม่อะค่ะและการที่ต้องนำศาลพระภูมิไม้ขนาดเล็กสามหลังมาทุบทำลายทิ้งเพื่อสื่อแทนผู้ต้องหาในคดีการชุมนุมสามคนจากทั้งหมดสิบห้าคนที่มีนักศึกษาและประชาชนถูกดำเนินคดีตามข้อหามาตราหนึ่งร้อยสิบหกด้วย
ต่อมาครับเวลา ห้าโมงยี่สิบนาทีนะเมื่อวานนี้นางสาวจุฑาทิพย์นายกรกฎและก็นางสาวนางสุวรรณาได้ร่วมกันใช้ค้อนครับทุบศาลไม้จนพังแหลกนะฮะอันนี้คือไฮไลท์ของการจัดงานเมื่อวาน่นี้นางสุวรรณาก็บอกว่าพอคดีใหญ่ๆเนี่ยมีทั้งหมายเรียกกับหมายจับเนี่ยต่างออกมากันช้าพอเป็นคดีการเมืองที่มีผู้เห็นต่างเนี่ยหมายออกเร็วมากจนเราเนี่ยตั้งตัวกันไม่ทันฉะนั้นมันไม่มีความยุติธรรมในประเทศไทยตามจริงเนี่ยไม่อยากจะใช้ศาลหรูๆแบบนี้แต่ก็เข้ากับกระบวนการยุติธรรมไทยที่สวยหรูกับคนรวย
ค่ะ ค่ะใช อ๋อเธอเปิดเปรียบเปยไว้แบบนี้นะคะต่อมาเวลาหกโมงเย็นค่ะพันตำรวจเอกอิทธิเชษฐ์วงหอมหวนผู้กำกับสน.ประชาชื่นก็เดินทางพร้อมกับนำประกาศพรบชุมนุมเนี่ยมาแจ้งให้กับตัวแทนผู้ชุมนุมทราบนะคะโดยมีนางสาวจุฑาทิพย์หรืออัวประธานสหภาพนักเรียนนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยพร้อมกับนายกรกฎหรือปอเนี่ยเป็นผู้รับมอบซึ่งพันตำรวจเอกอิทธิเชษฐ์กล่าวว่าการจัดกิจกรรมทั้งครั้งก่อนหน้านี้แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยไม่ถูกต้องตามระเบียบเนื่องจากผู้จัดไม่ได้แจ้งขอจัดกิจกรรมกับทางตำรวจจึงต้องนำข้อกฎหมายมาชี้แจงเพื่อให้กลุ่มผู้ชุมนุมดำเนินการขอจัดกิจกรรมอย่างถูกต้องตามกฎหมายค่ะขณะที่นายกรกฎก็กล่าวว่าจากนี้พวกตนก็ยังคงจะต้องเดินหน้าจัดกิจกรรมต่อไปโดยไม่ดำเนินการตามที่ตำรวจขอ ซึ่งโทษฐานไม่แจ้งชุมนุมตามพรบชุมนุมเนี่ยเป็นแค่โทษปรับเท่านั้นนะคะตำรวจไม่สามารถจับกุมพวกตนได้ค่ะ
อืม ขณะเดียวกันนะครับคุณผู้ชมฮะกลุ่มเยาวชนปลดแอกนะครับสหภาพนิสิตนักศึกษาเองก็เตรียมที่จะมีการเคลื่อนไหวนะฮะจะไปวันพรุ่งนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับไปถามพลเอกประยุทธ์กันสักหน่อยนะในฐานะที่ควบคุมดูแลตำรวจแล้วก็อยากจะเรียกร้องให้นะฮะมีการปล่อยตัวทั้งสองคนเนี่ยทั้งทนายอานนท์แล้วก็ไมค์ระยองเนี่ยออกจากเรือนจำ
ค่ะ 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 อืม
โดยไม่มีเงื่อนไขนะครับซึ่งกลุ่มผู้ชุมนุมสหภาพนักเรียนนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยนะฮะหรือว่าสนทแล้วก็กลุ่มเยาวชนปลดแอกประกาศข้อมูลนะฮะว่าจะมีการชุมนุมที่บริเวณทำเนียบรัฐบาลเพื่อสอบถามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับในฐานะที่กำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อยืนยันข้อเรียกร้องให้ปล่อยตัวนายอานนท์นำพาและก็นายภาณุพงศ์จาดนอกที่ถูกควบคุมตัวนะครับในเรือนจำเมื่อวันที่แปดกันยายนอ่ะขออภัยครับคือเขาเนี่ยจะไปที่ ทำเนียบรัฐบาลนะครับในวันที่แปดกันยายนเวลา สิบนาฬิกานะครับนอกจากนี้นะครับในวันนี้นะฮะวันที่เจ็ดเวลาบ่ายสามถึงห้าโมงเย็นนะฮะมีการระบุเพิ่มเติมว่านายประเวศประภานุกูลทนายความที่ถูกตั้งข้อหาจากการโพสต์ เฟซบุ๊ก ไปก่อนหน้านี้นะครับจะนำมวลชนไปทำกิจกรรมที่บริเวณหน้าศาลอาญาอีกด้วยนะฮะ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ